สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้ก็ทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาจัดสมการคูณสี่ให้ทุกคนดูนะครับ ก็วันนี้จะขอยกตัวอย่างของเลขหลักเดี่ยวที่เปิดตรงคูณสี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยทำแบบเทคนิคการบิง เทคนิคการดูอะไรให้นะ ก็ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ ก็ตรงนี้ความสำคัญของเครื่องหมายนะครับ ที่เราบอกว่าเครื่องหมายควรจะตกตรงนี้ เครื่องหมายควรจะตกตรงนี้ ใช่ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปต่อๆไป จะมีคำตอบว่าเราจะแก้เครื่องหมายทำยังไงให้บิงคูณสี่ได้ แล้วตัวไหนมันมีประสิทธิภาพที่น้อยที่สุดจะเจอการลงที่มากกว่าอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลมาให้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะขอเปิดด้วย เลขกลางกระดานนะ ซึ่งนี่ ปิ้ง เป็นตำแหน่งที่ไม่ควรวางเลข เอ่อ ถามว่าควรวางในกรณีไหน กรณีต่อสมการศูนย์แล้วสิบเก้าหรืออะไรตกหนักๆ อันนี้ควรวาง แบบเนี้ย สมมตินะ มีสมการเดิมอยู่แล้ว แล้วอันเนี้ยสมการศูนย์เข้าไปอะไรแบบเนี้ย แบบนี้ทำได้ครับ ถามว่าดีไหม ก็ความเสี่ยงก็สูงอยู่ แต่ว่าเทคนิคก็ควรทำแหละ เพราะว่ามันแต้มเยอะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะ ก็มา ก็ชุดแรกที่เราสังเกตมานะครับ ก็คือการดูจากแล็กเรานะ นี่จากแล็กเราเออมันจะมีกรณีแรกก็คือสมมุติอะดวงเราไม่ดี เราจะขอเรียกเป็นพวกแบบเนี้ยเรียกว่าเครื่องหมายนะ เท่ากับก็เรียกตรงตัวเลย คือเท่ากับเราจะแยกกันนะ เพราะว่าเท่ากับมันต้องมีอยู่แล้วหนึ่งอันใช่ไหมทุกคนนะ เท่ากับต้องมีอยู่แล้ว สมมติว่าดวงไม่ดีเลยอะ นี่ดวงไม่ดี มีแค่เนี้ย นอกนั้นเป็นเลขหมด แต่ว่าในเลขในที่เนี้ย เงื่อนไขแรกอะ เงื่อนไขแรกนะ ขอเป็นเลขหกตัวก่อน ขอ อืม แป๊บหนึ่งนะ ขอ ขอเลขก่อน ตอนนี้หาเลขมาเพิ่มก่อนอ่ะ ขอเปิดด้วยเลขเก้าแล้วกัน มันจะมีวิธีแก้หลายแบบ ขอเปิดเลขเก้านะ มันจะมีวิธีแก้หลายแบบ แต่ก็ติดเงื่อนไขบางเงื่อนไข โอเค สมมตินะ เราจับมาได้แบบเนี้ย อ่ะ สุ่ม สุ่มไปก่อนแล้วกัน ขออนุญาตใช้แบงค์ในการแก้เกมตัวหนึ่ง คืออันเนี้ยมันจะเป็นกรณีสมมุติ คือแบงค์อะ สมมติว่าต้องมองเป็นเลขไปก่อนนะ ต้อง ต้องมองแบงค์เป็นเลขธรรมดาไปก่อน อันนี้ขออนุญาตเอาวางไว้ข้างนอก เราจะใส่ตัว ตัวเข้าไป ซึ่งเราจะแก้ก่อน แล้วคราวนี้จะใช้แบงค์เข้าไปช่วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วถามว่าอันนี้มันคือเทคนิคการดูเฉยๆนะ มันไม่ใช่การบิงได้ตลอดนะ เพราะว่ามันก็อยู่ที่เบี้ยเราด้วย โอเค เทคนิคแรก การนับช่องครับ สมมติว่าการมาแบบเนี้ย เรา เราต้องดูก่อน เลขเรามีอะไรบ้าง อ่ะ เรามีแปดใช่ไหม สมมตินะ มีแปดซ้ำ เราควรจะวางแปดร้อย อ่ะ แปดร้อย กรณีแรกวางแบบนี้ได้ บวกอะไร เอ่อ ถ้าบวกเนี่ย เรา เรามาดูโฟกัสเลขท้าย สองเก้า บวกกันได้หนึ่ง เราโฟกัสไปเลขหนึ่งเลย อ่ะ สมมติจะใส่หกใช่ไหม ตัวนู้นก็ต้องเป็นเจ็ดปะ อ่ะ ใส่ห้าก็ได้เนี่ย มา อันนี้ห้า โอเค บิง เทคนิคการวางที่สอง สมมติมัน มันฟิกมาเลยเป็นตัว เป็นลบแบบเนี้ย เราจะทำยังไง เราก็ย้ายข้าง ย้ายข้างตั้งสมการแบบนี้ มันก็ยังติดเงื่อนไขเดิม ถ้าเป็นบวกล่ะ บวกมันสามารถทำได้สองฝั่ง ซึ่ง ตรงนี้สามารถแก้ได้หลายแบบ เพราะว่าถ้าเลขมันลงก็คือลง อันนี้เราจะให้ดูเทคนิคคร่าวๆว่า สูตรแรกมีเลขหกตัวเท่ากับ แล้วเครื่องหมายตัวหนึ่งสามารถบิงได้ แต่ว่ามันต้องบิงได้จริงๆนะ แบบไม่ใช่จับมาแล้ว เออ เลขมันไม่สมดุลกันแบบนี้ มันก็บิงไม่ได้หรอก แต่ว่าเทคนิคที่ให้ไปอ่ะ มันคือการดูว่าเราควรจะจัดแร็กยังไง อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะ ก็มีอีกเทคนิคนึงก็น่าจะ อ่ะ สมมตินะ เราตั้งเป็นร้อยอ่ะ หนึ่งศูนย์ อ่า เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าให้มันห่างกันเท่าไหร่ดี เทคนิคที่สองมันอาจจะ มันอาจจะออกมาแบบนี้ก็ได้ นี่ การวาง ก็ถ้าสมมติว่าเราเห็นเลขกลางมันสูงอ่ะ แล้วเราใช้สูตร เอ่อ ใช้วิธีแรกไปแล้วอ่ะ มันคือไม่ได้อ่ะ หมายถึงว่าตั้งร้อย ร้อยเท่ากับ ร้อยลบอะไรสักอย่างเท่ากับร้อย หรือว่าร้อยบวกอะไรเท่ากับร้อย ทำไม่ได้ ให้ใช้วิธีนี้ก็คือต้องมาดูก่อน สมมติอันนี้เก้าใช่ไหม เก้าแปลว่าต้องตั้งอันเนี้ยหลักร้อย แล้วเราต้องมาดูให้ความสำคัญกับตำแหน่งนี้ ซึ่งพอเราใส่ห้า สิบห้าลบเก้า มันได้หก เราก็เลยฟิกตรงนี้เป็นหกได้ อันนี้มันอีกเทคนิคการดูอย่างหนึ่งนะ กับตัวท้ายมีผล สมมุติว่าตัวท้าย ตัวท้าย อืม ขอให้เห็นชัดๆ ตัวท้ายเป็นเลขเก้า อันนี้มันมากกว่าอยู่แล้ว มากกว่า อันนี้มัน มันลบกันเห็นชัดเจน แต่พอมันสลับกันล่ะ พอมาโฟกัสเลขท้ายอ่ะ มันติดลบหนึ่ง พอติดลบหนึ่ง เราต้องจินตนาการไปในหัวเลยว่า อันนี้ลบกับนี่สมมตินะ เรา เรามอง ร้อย ร้อยห้า เอ่อ เรามองเป็นสิบห้าลบสี่ใช่ไหม มันจะได้สิบเอ็ด ถ้าเลขท้ายมันน้อยกว่า ลบลงไปอีกหนึ่ง เรา เราจะโฟกัสแบบนี้ เทคนิคการมองเรานะ สิบห้าลบสี่ได้สิบเอ็ด เรามอง โอเค แปลว่าเป็นหนึ่งร้อย ไม่ใช่เป็นร้อยสิบนะ แต่เป็นหนึ่งร้อย เพราะว่าเลขท้ายมันจะลบลงไปอีก ซึ่งการมองแบบนี้ไม่รู้จะทำให้ทุกคนงงไหม แต่ว่าใช่ เรา เรา เราพยายามจินตนาการที่มันเหนือ นอกกรอบไปอะ มันจะทำให้บางทีมันมองเบี้ยออกได้เร็วกว่า ไม่รู้นะ มันแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะ อ่ะ อันนี้ก็ยังอยู่สูตรหนึ่งอยู่เลย ขอข้ามไปที่สูตรสองเลยแล้วกันนะทุกคน สูตรสองนะครับ ก็จะมี สมมติว่ามีเลข เลขใหญ่ๆเข้ามาตัวหนึ่ง อย่างสิบเจ็ดแล้วกันนะ เครื่องหมาย เครื่องหมายบวกลบไป เหมือนเดิมครับ เราจะถือแบงค์ไว้ช่วยก่อนนะ เงื่อนไขแบบเนี้ย อ่ะ เรา เราจำเป็นต้องฟิก อ่ะ ฟิกไว้แบบนี้ แต่ว่าถามว่าถ้ามันเป็นเฉพาะตัวล่ะ เราก็ตั้งแบบนี้ จัด จัด จัดได้สองแบบ จัดได้แบบนี้ คล้ายๆกับการสลับเฉยๆ อ่ะ สมมติตอนนี้มันต้องโฟกัสเป็นเลขแปดไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อความง่าย อ่ะ สองศูนย์นะ เก้าต้องเท่าไหร่ ต้องหก การวางอ่ะ มัน ถ้ามันเกิดเงื่อนไขกรณีมีเลขสองหลักเข้ามา เราต้อง fix เท่ากับเลขไปเลย fix ไม่ fix เท่ากับเลข มันก็จะ fix เท่ากับเครื่องหมายอะไรแบบเนี้ย คือ คือตำแหน่งเครื่องหมายอ่ะ มันจะอยู่แค่สองจุดเนี้ย มันไม่มีทางขยับไปไหนได้เลย ถามว่าเอามาไว้ข้างหน้าได้ไหม ไว้ได้ครับ อ่า ถ้าไว้ข้างหน้าเราก็มองเปลี่ยนใหม่ เราจะสามารถตั้งเลขหน้าได้ แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนเลขท้ายได้คราวนี้ อ่า ถ้าเราจะเปลี่ยนเลขท้าย อ่า สมมติ เราจะเปลี่ยนเลขท้าย สมมติว่ามันเปิดมาเป็นเก้า แปลว่าเราต้องตั้งลบแปดร้อยก่อน ให้เลขหน้ามัน มันลบกันได้ ได้ศูนย์อ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันแค่สิบเจ็ดเอง ซึ่งเงื่อนไขก็จะเพิ่มมาหน่อยอ่ะคือมันจะฟิกเข้าคู่กับเครื่องหมายเลยอ่ะ พวกเลขใหญ่ อันนี้เทคนิคการมองนะ ต่อมาเลขห้าเครื่องหมายสองเท่ากับหนึ่ง เลขห้า เดี๋ยว อ่ะ ยังเปิดเป็น เปิดอะไรไว้ก่อนก็ได้ เราใช้แบงค์ช่วยแก้ ถ้ามาแบบนี้เลขห้า อ่ะ สุ่มไปก่อนอ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน การมองฟิกได้สองแบบก็คือหนึ่ง หลักสิบลบหลักสิบเท่ากับเลข เลขอะไรบวกกันก็ได้ คือเลขห้าตัวเนี่ย เรา มันอาจจะเป็นเลขพวกนี้เข้ามาก็ได้นะ มันก็สามารถมาคิดได้ ซึ่งถ้าพวกเลขสองหลักเข้ามา มันจะมองออกเลยว่าบิง บิงได้ง่ายไหม หรือว่าไม่ได้ เพราะว่าเราสมมติว่าเราลบกันเนี่ย มันเหลือหนึ่งใช่ไหม แล้วถ้า แล้วถ้าไอชุดหน้าเนี่ย มันสลับกันแค่สามตัว มันทำไม่ได้หนึ่งอ่ะ ก็ไม่ต้อง ก็แทบจะไม่ต้องคิดแล้วปะ หรือว่ามันจะลบออกอะไรแบบนี้อีกอ่ะ มี มีเพิ่มเติมเข้ามา ลบต่อกันไป ยิ่งมีเลขใหญ่อ่ะ มันยิ่งมองออกง่าย เพราะว่า หนึ่ง มันสลับตำแหน่งกับตัวเลขหลักเดี่ยวไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันฟิกคือฟิกไปเลย คือมันจะต้องอยู่จุดไหนจุดหนึ่งของกระดาน อ่ะ แม่นมันก็อาจจะอยู่หน้าก็ได้อ่ะ มันอาจจะอยู่หน้า แล้วมันอาจจะบวกเข้า แปลว่ามันต้องหกสิบกว่า ถ้านี้เป็นลบ อ่ะ ถ้าหกสิบเก้า มันก็ได้เจ็ดสิบ มันก็ได้เจ็ดสิบอ่ะ เจ็ดศูนย์ คือคิดว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะ คนที่มีทักษะระดับหนึ่งอ่ะ จะ จะมองคูณสี่แบบพวกนี้ออก คือมันอาจจะแบบสลับไปในตัวอยู่แหละ มันก็ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมาก แต่ว่าการ fix ตำแหน่งอ่ะ ถ้าเรา fix เป็นแบบเนี้ย มันก็จะมองออกเลยนะว่าเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ มันก็มาสลับกันในเนี้ยนิดนึง แล้วก็มีเลขสี่เครื่องหมายสาม มันไม่ อ่ะ สมมุติคูณหารเข้าไปเลยแล้วกัน อ่ะ สุ่มๆไป ถามว่าทำได้ง่ายไหม เราว่าง่ายอะ มัน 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 ถ้าเจอแบบนี้นะ การเดาอ่ะ การเดาคือการสลับช่อง เนี่ย เราแค่สลับช่องไปก่อน อ่ะ สมมติ เก้า เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้าแล้วกันนะ สี่ลบหกเนี่ย อันนี้คือออกง่ายมาก คือ คือถ้าจับ จับอันเนี้ยเขาเรียกว่าจับ balance ก็คือจับสี่สี่นะ หมายถึงว่า เนี่ย สี่ตัว แล้วก็เลขสี่ตัว อันเนี้ยจับ balance มาก ก็คือมันสลับกันแค่ แค่ไม่กี่ตัว มันก็แทบ แทบจะมองออกแล้ว พอเจอกรณีแบบเนี้ย อันนี้ค่อนข้างที่จะง่าย ค่อนข้างที่จะเป็น basic เลย กับมันมีอะไรอีกอ่ะ มันมี อันนี้กรณีพิเศษเข้ามานะ ถามว่า ถามว่ามันใช้ได้จริงไหม ค่อนข้างที่จะเกิดได้น้อยครับ เท่ากับสี่ แกเท่ากับสี่ตัว หน้าบอ อ่า ถ้าถามว่าเจอเท่ากับสี่ทำไง หนึ่ง มองก่อนเลย เลขเหมือนกันทุกตัวไหม ถ้าไม่เหมือนเปลี่ยน มีแค่นี้ ใช่ เท่ากับสี่ ถามว่า เอิ่ม ยังไงดี ถ้าบิงได้ก็บิงไปเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันเอาคะแนนอะ แต่ว่าถ้าบิง คือถ้ามันไม่เหมือนแม้แต่ตัวเดียวอะ สมมติมันมีห้าในแรกอะ ที่เหลือเป็นหกหมดอะ เปลี่ยน ใช่ ต้องเปลี่ยนออก เพราะว่าถามว่าทำไม มันก็เล่นไม่ได้อยู่แล้ว จะ จะเอาไปฝืนเล่นอะไรล่ะ มันไม่บิง ไม่บิงก็ไม่คุ้ม ตรงนี้ก็ยังแต้มน้อยเลยบิงไปอะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเถอะครับ นะ อันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษที่เสริมเข้ามานะ อ่ะ ถาม ถามว่าพอคราวนี้เครื่องเท่ากับสามตัวจะเล่นยังไง ถ้าเกิดเจอกรณีเท่ากับสามตัว ตรงนี้มองเป็นคูณหารหรือบวกลบก็ได้ เหมือนเดิม เราต้องมีอย่างน้อยเลขซ้ำกันในแรกก่อน อ่ะ สมมุติเราถือ แปดแปด นะ อ่ะ เราจะมา fix ฝั่งนี้ อ่ะ แปดแปด แต่ว่าเงื่อนไขเท่ากับสามตัว เลขตัวเนี้ย แม่ก็ใน ในมือเราต้องมีเลขซ้ำกันสามตัว สมมติต้องมีเลขซ้ำกันสามตัว ไม่ก็ตรงเนี้ยต้องซ้ำกับในมือเราให้มันทำยังไงก็ได้ให้มันซ้ำกัน ก็สมมุตินะ ตรง ตรงเนี้ยเรามีแบงก์ก็เลยโชคดีอะ มันก็สามารถทำได้ แต่แต้มมันก็ไม่ได้เยอะหรอก เพราะเท่ากับมันมีแค่แต้มเดียวเอง กรณีนี้ก็เสริมขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษนะ ปกติเท่ากับสองตัวก็คิด คิดว่าน่าจะยากแหละ อ่ะ เหลือเท่ากับสองบ้าง ถ้าเท่ากับสองแล้วมีเลขซ้ำเราแนะนำให้ฟิกก่อน ฟิก ฟิกไว้แบบนี้ อ่ะ ถามว่าอะไร บวกศูนย์สิครับ บวกศูนย์เข้าไปจบ อันนี้คือ fix หัว fix ท้ายอ่ะ เห็นเลย เครื่องหมายสลับกันแค่ไม่กี่ตัว อันนี้คือการ fix fix ซ้ำๆ ต้องมีซ้ำแหละ แต่ถามว่าเล่นกับเลขสองหลักได้ไหม ถ้าเลขสองหลัก แล้วสิบแปดใช่ไหมอ่ะ ถามว่าทำได้ไหม ต้องดูก่อนว่าตรงนี้มันสามารถแก้ได้ไหม เช่นตรงนี้มันเป็นหกสิบไปเลย หกสิบแก้ยาก เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายข้าง ย้ายมาแบบนี้ แล้วเท่ากับสิบแปด อ่ะ แบบนี้แก้ได้ เห็นไหม fix ก่อน fix แบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้มันเลขสูงอ่ะ เราควรจะมา fix ตรงเนี้ยสามตัวเพื่อที่ตรงเนี้ยมันจะได้เปลี่ยนเลขหน้าได้ แต่ว่าเลขหน้า ถ้า ถ้าสมมุติเป็นสิบแปดแบบเนี้ย เออ เป็นหลักสิบแบบเนี้ย ตัวเนี้ยมันไม่ควรจะเกิน ไม่เกินเท่าไหร่อ่ะ อ่ะ สมมุติสิบเก้า สิบเก้า สิบแปด ได้สามสิบเจ็ด ก็คือ ก็คือตัวเนี้ยไม่ควรเกิน ไม่ควรเกินสี่สิบแล้วกัน มันมากสุดมันได้แค่เลขสามอะ เงื่อนไขอะ แต่ถ้าคุณจับคู่กับศูนย์มา คุณชัดเจนเลยว่าตรงนี้มันต่อหน้าไม่ได้ มันก็เลยฟิกแบบเนี้ย อ่ะ ถ้าตรงนี้ไม่เกิดการ เอ่อ ไม่เกิดแปด แปดที่ซ้ำกันแบบเนี้ย มันก็เล่นไม่ได้ มันมองออกไปเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า fix fix ตัวเท่ากับไว้ ของเราให้อะไรไปแล้วบ้าง ให้เท่ากับสองไปแล้วเนาะ ต่อมาสมมุติอะ เครื่องหมายเข้าแบบ โอ้ อะไรอะ จับมาแล็กเนี้ยแบบ ไม่อยากเล่นเลยอะไรแบบเนี้ย แบบ อ่ะ เครื่องหมายเข้าแบบเนี้ย อ่ะ แล้วสุ่มเลขมา อ่ะ สมมุติสุ่มเลขมาอย่างเงี้ย อัน อันนี้อยู่กลางอยู่แล้วนะ เลขสี่อยู่กลางไปแล้ว ถามว่าเล่นได้ไหม อ่า ถ้ามันเปิดเป็นเลขอะ ทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องหมายบวกลบอะ มันมีโอกาสทำได้ค่อนข้างที่จะสูง แต่ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายอีกตัวหนึ่งอะ แล็กเนี้ย ถ้าจะต่อต้องไปต่อที่อื่น เงื่อนไขมันนะ มันต่อได้อยู่แล้ว แต่มันไปต้องไปต่อที่อื่น และ และถ้าถือแบงค์แบบเนี้ย เล่นได้อยู่แล้ว อืม การฟิกเหรอ ในมุมมองเรา ให้ ให้เลือกเล่นยังไงดี อ่ะ เราต้องฟิกไว้แบบ ประมาณเนี้ย ติดลบ ลบ คือต้องทำยังไงให้ได้ ติดลบไปก่อน เงื่อนไขก็ใช้ลบเยอะอีกไง ขั้นต่ำต้องมีลบสองตัวแล้วกันน่ะ แล้วก็บวกเลขน้อยๆเข้า อ่ะ สมมติ มาถึงนี่เลย แล้วมี มีเลขอะไรอ่ะ เลขน้อยๆ อยู่ ถ้ามีเลขน้อยๆอยู่จะแก้ยังไงเอ่ย เดี๋ยวนะ เรา เราขอฟิกตำแหน่งก่อน ซึ่งมันต้องมาฟิกฝั่งเนี้ย เครื่องหมาย เครื่องหมายเกิน คือถ้าเกิดเลขตรงกลางสูงอ่ะ อ่ะ แก้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ โห แก้ได้ไหม ขอ ขอคิดก่อนนะ ขั้นต่ำอ่ะ ลบสอง แต่ว่าตรงเนี้ยต้อง ต้องสูงอ่ะ อ่ะ แล้วค่อยบวกคืนอ่ะ ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ เราสอนกรณีเลขหลักเดี่ยวอยู่ไง พอแบบเนี้ย อ่า มันอาจจะต้องการลบสองตัวอะไรแบบเนี้ย ลบลบ แล้วก็บวกคืน สมมติอันเนี้ย ก็บวกสิบคืน ลบลบเป็นลบสิบสอง บวกสิบเป็นลบสองนี่ ก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจที่เราพูดไหม ต่อมา ข้อสุดท้ายนะ เท่ากับสองตัว แต่ในกรณีนี้ มันมาพร้อมกับ ลบ ลบ และก็ลบ อาจจะไม่ต้องลบหมดก็ได้มั้ง อ่ะ ใส่บวกลบไปให้แก้ตัวหนึ่ง ถือแบงค์ ถือ สอง สี่ หก เจ็ด ต้องให้ได้เลขอีกตัวหนึ่งอ่ะ สอง อ่ะ วางก่อน ถ้าเจอแบบนี้อาจจะต้องเล่นกรณีแบบนี้ ติดลบ ลบ แล้วตรงนี้ต้องทำให้ลบอ่ะ เจอแบบนี้ฟิกเลย ถ้าเท่ากับเข้าสองตัวแล้วลบเข้าเยอะอ่ะ น่าจะได้ฟิกแบบนี้ แต่ว่ามันอาจจะฟิกได้อีกแบบสมมติอ่ะ ถ้าเลขท้ายได้ใช่ไหม ท้ายได้ โอ้ ไม่ได้ เงื่อนไขกรณีสมมติลบเข้าแบบเนี้ย เครื่องหมายลบเข้าอ่ะต้องฟิกแบบนี้เลย ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ละ นี่ คือถ้าทุกคนอ่ะจำ จำสูตรการ ไม่ มันไม่ใช่สูตรหรอก มันมองออก แต่ว่าสำหรับคนที่หัดใหม่มันอาจจะมอง มองยากนิดนึงอะไรแบบเนี้ย ก็ให้จำไปว่า เออ มันควรจะลองลงอะไรประมาณไหน แล้วมันจะเห็น เห็นภาพว่ามันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ แค่นั้นเอง อันนี้สำหรับเลขหลักเดี่ยวนะ คือหลักเดี่ยวมันก็จะมีประมาณเนี้ย สิบ สิบตัวปะ ประมาณสิบตัวที่เราให้ไปอ่ะ ก็คือ ก็คือการดูช่อง ดูเป็นมันก็สามารถลงได้ แต่ว่าคลิปนี้มันเหมาะกับสำหรับคนที่หัดเล่น หัดเล่นมากกว่านะ คนที่มีประสบการณ์คือเขาก็ดูออกอยู่แล้วแหละ เพราะว่าการแก้เกมแต่ละรุ่นอ่ะ คนที่เรียกว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นเบสิกพื้นฐาน เพราะมันเปิดด้วยเลข แต่ว่าเครื่องหมายอ่ะ รุ่นผู้ใหญ่บางคนก็ยังแก้ยากอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราจะศึกษาอีกทีหนึ่งนะ อืม เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นเลขหลักสิบอะไรแบบนี้นะ แบบเลขเนี่ยหลักสิบอะไรเข้ามาแบบเนี้ย อาจจะเป็นอะไรประมาณนี้นะ ที่คลิปต่อไป แล้วก็ค่อยเป็นแบบเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายหาร มันมีกี่วิธี อันนี้ขอไปศึกษาก่อนว่ามันจะแก้ยังไง เครื่องหมายเท่ากับ อะไรแบบนี้ ซึ่งวิธีการแก้มันก็หลายรูปแบบอะ เพราะฉะนั้นก็ขอศึกษาก่อน จะมีจุดนี้ที่สำคัญแล้วก็จุดจุดบริเวณแถวเนี้ยแหละสำคัญ อะไรแบบเนี้ย ขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นแบบแปลกๆใหม่ๆก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้นะ คือแบบ ก็แลกแลกเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่า ยังไงดี ก็เข้ามาก็ กรุณาใช้คำพูดที่โอเคหน่อยนะครับ ก็ ช่วงนี้ดราม่าเยอะเนาะ กลัวแบบ มีประเด็นอีกนะ ก็นี่ เลข เลขมันก็มีประมาณนี้แหละ มันก็สับไปสำหรับคนที่มีประสบการณ์อะ คลิปนี้อาจจะแบบไม่มีประโยชน์สำหรับเขาเลย แต่ว่าคลิปหน้าๆไม่แน่นะ แต่ว่าเลขสองหลักอะ มันก็คล้ายๆกับคลิปนี้ แต่ว่าวิธีการมันอาจจะเล่นได้น้อยกว่าแค่นั้นเอง ซึ่งมัน มันก็คลิปนี้สร้างมาเพื่อเด็กฝึกใหม่แล้วกันนะ สำหรับการเล่นคูณสี่ ให้มองออกง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ ถ้ามองไม่ออกก็ลองจำแล้วลองวางตำแหน่งดู เดี๋ยวมันก็ออกเองครับ เดี๋ยวมันจะคิดออกเอง เพราะว่ามันจะเกิดจากความเคยชินในการแบบ อ๋อ ฟิกตำแหน่งไว้ตรงนี้ ตำแหน่งไว้ตรงนี้อะไรแบบนี้ แล้วมันจะออกเอง ซึ่งมันก็อาจจะเยอะหน่อยนะ สิบ สิบวิธีเลยอะ แต่ว่าก็สู้ๆนะครับ สำหรับคนที่กำลังหัดเล่นนะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเก่งมาเท่าๆกันนะ ในสักวันหนึ่ง ถ้าเจงไม่หยุดพยายามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับ